สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอลล่าอีกแล้วค่ะเพื่อนขาเมนูผัก <laughs> เพื่อสุขภาพนะคะ ผักเพื่อสุขภาพค่ะนะคะ ก็นี่ค่ะผักสีเขียวผักกาดขาวแล้วก็ดอกบรอกโคลีเนาะพอลล่าจะลวกนะคะ ตัวนี้มันถึงจะเขียวคงทนพอลล่าจะลวกจานนี้ แต่อีก จานนี้พอลล่าจะนึ่งนะคะ สีเหลืองเนี่ยมีฟักทองมีข้าวโพดมีแครอทแล้วก็มีเห็ดนะคะพอลล่าจะนึ่งนะคะ สีเหลืองมีแคโรทีนนะคะเพื่อนนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็จะไปนึ่งผักก่อนนะคะเพื่อน หลังจากนั้นพอลล่าจะกินผักนึ่งผักลวกกับอะไรคะเพื่อนพอลล่าก็ได้มากล่องหนึ่งนะคะปลาแซลมอนนะคะแซลมอนนะคะ อันนี้ก็ซื้อสำเร็จรูปเรียบร้อยนะคะพอลล่าจะมาทำปลาแซลมอน ทอดน้ำปลานะคะชุบแป้งทอดน้ำปลานิดๆนะคะ กินกับนึ่งผักข้าวเหนียวจิ้มเจียวร้อนๆนะคะ ระหว่างรอนึ่งผักพอลล่าก็จะเตรียมปลานะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนปลาแซลมอนพอลล่าก็ล้างแล้วนะก็เอามาซับน้ำให้มันแห้งเนาะอันนี้พอลล่าชอบติดหนังนะมีหนังหนังมันทอดแล้วจะอร่อยค่ะเพื่อนกรอบนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพอลล่าก็จะเตรียมหมักแป้งนะคะอันนี้พอลล่าก็จะหมักปลานะคะ ด้วยน้ำปลานะเพื่อน น้ำปลานะน้ำปลามาสเตอร์เชฟนะคะ แล้วพอลล่าก็จะใส่ เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยนะคะ หลังจากนั้นพอลล่าก็ใส่แป้งนี่นะคะ แป้งมันธรรมดานะคะ ลงไปคลุกนะคะเพื่อน ตอนนี้พอลล่าก็หมักปลาเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวพอลล่าจะไปทอดนะคะเพื่อนนะคะ ทอดปลาแซลมอนเลยเนาะนะคะ พอลล่าจะด้านหนังลงก่อนนะคะเพื่อน ทอดไฟอ่อนๆนะคะ ตอนนี้ด้านหนังก็สุกพอลล่าก็จะกลับด้านนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ด้านนี้ ปลาแซลมอนทอดน้ำปลาพอลล่าก็สุกนะคะ เดี๋ยวพอลล่าไปจัดจานเสิร์ฟไปทานด้วยกันเลยนะคะเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ Hello everyone, how are you today? I am happy eating again. <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและมาชมคลิปพอล่านะคะ และมาเติมกำลังใจให้กันตลอดเวลาเลยนะคะพอล่าขอขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ก็มากับเมนูง่ายๆสไตล์พอล่าอีกแล้วค่ะเพื่อนค่ะ วันนี้อากาศไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนสบายๆค่ะนะคะ กับเมนูนะคะ ผักเพื่อสุขภาพนะคะ ปลาแซลมอนทอดน้ำปลานะคะ กับแจ่วน้ำปลาพอล่าไม่ทานปลาร้านะวันนี้พอดีหมอบอกว่า เนาะเพิ่งไปทำคอมาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้กินของหมักของดองนะพอล่าก็เอาน้ำปลานะพริกสดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะข้าวเหนียวไม่ได้ใส่กระติบนะคะเพื่อนค่ะ <laughs> กินแบบนี้ดีกว่าค่ะนะคะ ง่ายดีนะคะ แล้วก็กับน้ำผลไม้นะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงเพอเพอ <laughs> แล้วก็มี วันนี้ก็จัดผลไม้นิดนึงนะเพื่อนเนื่องจากไม่ได้จัดโชว์เพื่อนหลายวันแต่แอบกินอยู่นะคะแต่ไม่ได้จัดโชว์นะคะ วันนี้ก็นะคะดูค่ะเพื่อน แบล็คเบอร์รี่ลูกเบลเลอร์เลยค่ะเพื่อนนะคะ แล้วก็บลูเบอรี่ดูสิเพื่อน อันนี้ออสเตรเลียเขาไม่มีสวนเหมือนทางยุโรปเนาะเขาก็จะเป็นฟาร์มอะค่ะนะคะ มันไม่ได้ขึ้นเองตามป่านะคะ อันนี้มาจากฟาร์มนะคะ ลูกใหญ่มากเนื่องจากคัดคุณภาพเลยนะเพื่อนดูสินะคะ วันนี้ก็ทานของดำของม่วงของเหลืองของเขียว <laughs> นะคะ เมนูเพื่อสุขภาพจริงๆกับเพื่อนขานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ พูดมากก็หิวนะคะ โอเค นะคะดูสิปลาแซลมอนพอล่าทอดน้ำปลาเพื่อนเอ้ยหอมเหลืองนะคะ สีสันน่าทานมากเลยเพื่อนนะคะก่อนอื่นก็ขอชิมก่อน ข้าวเหนียวก็ร้อนๆยังออกไออยู่เพื่อน <laughs> ทุกอย่างเวลาทานร้อนๆนะคะ เพื่อนชอบทานร้อนๆค่ะนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้มือจุ่มนะคะ นะจิ้มแจ่วค่ะ อร่อยมากค่ะ เห็ดถ้วยค่ะ <laughs> สุขภาพจริงๆ อร่อยมาก ผักกาดนะคะ เขียว ถ้าลวกแล้วจะเขียวเพื่อน อร่อยนุ่ม เค็มแปร่มแปร่มอร่อยค่ะเพื่อน กินข้าวเหนียวก็ติดมืออย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ยพอได้ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ลูบน้ำมันทาน้ำมันก็ยังติดพอล่าก็งงมากเลยเพื่อนเลย ฟักทองค่ะ หนังกรอบกรอบเนื้อนุ่มนุ่มเพื่อน อร่อยมาก จากขาว อร่อยมากเลยเพื่อนเลย ตำเจียว อร่อยมากๆเพื่อน อร่อยมากเพื่อนนะ โอ้ยอร่อยเพื่อน อร่อยมากๆเลย <laughs> กินแบบไม่พูดเลย อร่อย ผักก็กรอบหวาน อิ่มอ่ะ <laughs> เยอะขนาดนี้เพื่อน จะไม่กิน3 วันเดียวเหรอ <laughs> จะมีเมนูใหม่มาโชว์เพื่อนๆไหมคะเพื่อนเนี่ยมันเยอะเกินนะคะ กินไม่หมดก็ไม่ทำเมนูใหม่เลย ค่ะเพื่อน <laughs> ไม่หมด ข้าวเหลือนิดนึง จะเอาให้หมด เอาไม่ลงเพื่อน อร่อยมากเลยเพื่อนขาทำกินนะคะ อร่อยเลยปลาแซลมอนเนี่ยทอดน้ำปลาแต่พอล่าไม่ทอดไม่ทานดิบนะเพื่อนเพราะเราต้องคลุกทุกอย่างอะค่ะสดแต่ผักนะคะ แต่อาหารพอล่าก็ทานสุก <laughs> อร่อยค่ะเพื่อนค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ ไม่หมดนะคะ นะคะ ก็นั่นแหละค่ะสไตล์พอล่า กับข้าวไม่หมดก็กินผลไม้ดีกว่า <laughs> นะคะ ถอยไปถอยไปใช่ไหมคะนะ เมนูนี้มาเลยค่ะนะคะ เมนูบลูเบอรี่เนี่ยจะหวานแบล็คเบอรี่จะหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะพอล่าก็จะกินหวานก่อนเนาะกินหวานแล้วก็จะเปรี้ยวแน่เลย หรือว่ากินเปรี้ยวก่อนเพื่อน เพื่อนว่าไงฮะ อ่ะขอกินเปรี้ยวก่อนก็ได้เนาะ <laughs> ลูกเนาะ พอล่าก็ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ บลูเบอร์รี่เนี่ยนะประโยชน์มากมายเลยนะคะ ชะลอความแก่บลูเบอร์รี่นี่เพื่อน พอแล้วค่ะถอย <laughs> อิ่มมากเลยเพื่อน นี่เลยค่ะนะคะ มื้อนี้อาหารพอล่าเนาะก็คงมื้อเดียวทั้งวันแน่เลยแน่น <laughs> ถ้าทานข้าวเหนียวแล้วพอล่าทานได้มื้อเดียวนะคะ วันหนึ่งนะจะแน่นมากนะแน่นทั้งวันอิ่มทั้งวันเลยค่ะเพื่อนประหยัดดีค่ะ <laughs> นะคะนะก็ฝากนะคะติดตามพอล่านะคะ ว่าเป็นยังไงจะมีคลิปอะไรต่อไปนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามพอล่านะเผื่อมีคลิปดีๆไหมคะเพื่อนได้ชมกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย